ว้า มาพี่
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเยี่ยมแม่ตายนะฮะ ลูกช้างเกิดใหม่นะฮะ ไม่รู้น้องเขาได้ชื่อหรือยังนะครับ เดี๋ยวไปสอบถามพี่ควานใกล้ๆกันครับ นี่ฮะบรรยากาศภายในบ้านของเขานะครับ โอ้พี่ควานกำลังล้างแผลให้น้องอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ กำลังล้างแผลตรงสะดือให้ ให้อ่า
ต้องแรงต้องแรงต้องแรง
น้องสมาชิกใหม่
ต้องแรงต้องแรงต้องแรง
ได้ชื่อยังพี่ควาน
จ้า
ข้าวครับ
น้องใบเข่าเลยนะคะ
น้องใบข้าว น้องใบข้าว
จริงๆชื่อเล่นเหมือนกันเลยครับ
ที่จริงชื่อเล่นเหมือนกัน
ชื่อเดียวกัน
หนูหนูย่านหนูสับสนนะจะเอิ้นบ่ถูก
โอ้น้องใบข้าว
ก็เลยเอาชื่อเดียวกันเลย
สมาชิกใหม่ของเราชื่อใบข้าวนะครับ
มีการถืออีก
น้อง น้องผู้หญิงนะเด็กหญิงนะ
จ้าเด็กหญิง
เด็กหญิงใบข้าว
ฮะ
คุณแม่ชื่อตายนะ แม่ตาย พี่ควานกำลังล้างแผลให้อยู่
เป็นเป็นชั่วโมงละค่ะถ้าเกิด
นู่นของเล่นเขาก็มีนะของเล่น
น้อยสุดๆก็แล้วต้องลากแล้ว ต้องลากแล้วต้องลากแล้วมันก็เล่นใต้ใต้ขอบตาเต็มเลย นั่น
เออ
แล้วสิวันนี้
แข็งแรงแล้ววิ่งสบายเลย
สำเร็จแล้ว เย้พูดอะโบนมืออีก
เออ
สูงอีกเย้
ลองซูมดูหน่อย
เย้เสร็จแล้วพี่น้องเออ
นี่ฮะน้องใบข้าวครับ น้องใบข้าว
เย้ เสร็จแล้วล้างแผลเสร็จแล้วดูสิว่า
เขา
ดีใจ
มีควานต้องล้างแผลให้ทุกเช้านะ
ปวดแล้วมันเขาปวดแล้ว
ก็จะมีแผลตรงสะดืออยู่
ล้างแผลแล้วแล้วมานอนเลย
นิดนึงนะครับ
โอ้ยหาวนอนแล้ว วิ่งวิ่งจนเหนื่อย
น้องใบข้าวกับแม่ตาย
วิ่งจนเหนื่อยนะคะวิ่งจนเหนื่อยแล้วนะคะ
ส่วนเชือกนั้นก็เป็นพี่สาวเขานะพี่สาว
เย้เย้เสร็จแล้วเสร็จแล้วพอนะ แม่จ๋า
นู่นครับ
อีพ่อล้างแผลให้หนูเสร็จแล้วปุ่น
น้องปีใหม่ ก็มีสองเชือกแล้วแม่ตายมี
จับมือ เอ้ยเมื่อยบ่ลูก
มีลูกสองเชือกแล้ว
เมื่อย เหนื่อยไหมคะ เป็นพูดอะ
แต่น้องใบข้าวตัวเล็กมาก
อืม
ก็จะลำบากในเรื่องการกินนมนะ <laughs> กินกินนมเองได้ยังพี่ควาน
ครับกินนมเองได้แล้วครับ
อ๋อ
สน
แต่ก่อนพี่ควานต้องช่วย
แรกกันหนุนหนุนร่องแรก
หา ประคับประคอง ต้องเอาอะไรมาลองมาหนุนให้ให้ให้ถึงเต้านมนะ
ทุกวันนี้คอยกินเอง
เร็วเร็วเร็วมาโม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 
มาเร็วเร็ว มาเล่นแล้วลูก
ตั้งสูง
แม่ของเล่นนี่ล่ะ
ตั้งสูง เดี๋ยวจะนอนกับนอน
ทีนี้นอนบ่อยไหมนะนอน
ครับกลางวันนี่นอนบ่อยช่วงเช้ายังยังไม่นอนเล่นอยู่ครับเดี๋ยวสายๆจะหน่อยแล้วก็นอน
อืม
กลางคืนนี่จะค่อยเล่นดี
กลางคืนเล่นดีป่ะ
กลางคืนนอนอิ่มแล้วก็เล่น กลางวันนี่จะเป็นสายนอน
ช่วงแรกๆมาเห็นนอนหลับโห
ครับกลางวันนี่
เต็มที่เลย
อันนี้ กำลังหมู่บ้านก็วันนี้บ่นอนไงไปสายจะก็นอน เล่นมันเมื่อยแล้วก็นอน
นี่ครับแม่ตายโห
หาโน่นแล้ว
ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยครับแม่ตาย
ง่วงนอนแล้ว มันอาปากแล้ว อาปากกว้างแล้วโรคปากกว้าง
อาปากกว้างหาวแล้วหาวจะนอนนะ
เดี๋ยวจะเดินมาเงยเงยเงย
อ่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวต้องขอตัวก่อนนะครับทุกคน ขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคนครับ เดี๋ยวต้องขอตัวไปทำงานกันนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมแม่ตายใหม่ครับวันหลังครับ มาอัปเดต อาการของน้องเรื่อยๆฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ